สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ปาล์มมีไม้เข้ามาใหม่ครับผมเป็นโกสนสายพันธุ์ที่ไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะผมเป็นสายพันธุ์ที่หายากน่าเก็บสะสมนะผมคุณลูกค้าไม่ควรพลาดเลยนะผมราคากระถางละ 250 บาท จัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมแนะนำคุณลูกค้าว่าอย่ากอคลิปนะครับผมเดี๋ยวจะพลาดไม้สวยๆหายากนะครับผมเริ่มกันที่ต้นแรกเลยนะผมต้นนี้มีชื่อว่าพลายภูเขาทองนะผมยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผมมีจำนวนน้อยมากนะครับรีบ F รีบเก็บได้เลยนะครับผม มีชื่อว่าพลายภูเขาทองต้นที่1นะครับผม250 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมพลายภูเขาทองต้นที่1นะครับต้นนี้สวยมากยอดเดินดีกัดสีได้สวยมากนะครับพลายภูเขาทองต้นที่1นะครับผม250 บาทจัดส่งฟรีนะครับ
จากปกติ 350 นะคะ อันนี้เราให้โปรโมชั่นพิเศษจ้า
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้พลายภูเขาทองต้นที่2นะครับผมต้นนี้ราคาก็อยู่ที่250 บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะผมต้นที่2ต้นจะสูงกว่าต้นที่1แต่สีจะกัดน้อยกว่าต้นที่1นะผมแต่ละต้นความสวยจะแตกต่างกันมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะผมมีจุดเด่นเป็นของตัวเองนะครับ ต้นนี้พลายภูเขาทองต้นที่2นะครับผม250 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมสวยมากนะครับหายากมากๆรีบ F รีบเก็บได้เลยนะครับพลายภูเขาทองต้นที่2นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตรีฮาวายนะผมตรีฮาวายสวยมากนะครับนานๆจะมีมา1ครั้งนะผมรอบนี้ปาล์มได้มา3กระถางด้วยกันนะผมต้นนี้ ตรีฮาวายต้นที่1นะครับผมสวยมากนะครับต้นใหญ่ความสูงไม่ต่ำกว่า50เซนติเมตรนะครับผมตรีฮาวายต้นที่1นะครับ250 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมตรีฮาวายนะครับ ต้นต่อไปครับผมตรีฮาวายต้นที่2นะผมต้นนี้มี2กิ่งนะครับสวยมากนะผมใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะผมตรีฮาวายต้นที่2นะครับผมกัดสีสวยนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม ตรีฮาวายต้นที่2นะครับ250 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมสวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมตรีฮาวายต้นที่3นะครับต้นนี้กัดสีได้สวยมากกัดสีได้เข้มมากนะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับตรีฮาวายต้นที่3นะครับผม250 บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมสวยมากนะครับตรีฮาวายหายากนะครับผมแล้วก็กัดสีแบบนี้หายากนะครับผมรีบได้รีบเลยมีมาเพียง3กระถางเท่านั้นนะครับผมตรีฮาวายต้นที่3นะครับ250 บาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าจ่ามงกุฎนะครับผมจ่ามงกุฎต้นนี้มีทั้งหมด4ช่อเลยนะครับผมสวยมากนะครับผมเนี่ยดูลายชัดๆนะผมลายเด่นชัดเจนฟอร์มสวยพร้อมตั้งโชว์นะครับผมยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผม จ่ามงกุฎนะครับ250 บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับผมลายช่อกัดสีสวยๆกัดลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับจ่ามงกุฎนะครับผม250 บาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตรีบาหลีนะครับผมตรีบาหลีปาล์มได้มา2กระถางนะครับผมต้นนี้ตรีบาหลีกระถางที่1นะครับความสูงไม่ต่ำกว่า50เซนติเมตรอย่างแน่นอนนะครับผมตรีบาหลีก็หายากนะครับผมรีบ F รีบเก็บได้เลยนะครับผมปกติไซส์แบบนี้นะผมสำหรับตรีบาหลีราคาจะอยู่ที่280ถึง350 บาทแต่คลิปนี้นะครับผมปาล์มให้ในราคา250 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมตรีบาหลีต้นที่1นะครับ250 บาทนะครับผมสวยมากนะครับสวยมากใหญ่มากนะครับผม ต้นต่อไปครับผมตรีบาหลีต้นที่2นะผมต้นนี้ก็สวยนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับความสูงก็ไม่ต่ำกว่า50เซนติเมตรนะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับตรีบาหลีกระถางที่2นะครับ250 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมสวยมากนะครับผมรีบ F รีบเก็บได้เลยนะครับ นี่ครับต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตรีน้ำตกโบราณนะครับผมต้นนี้มีทั้งหมด3ช่อเลยต้นใหญ่ต้นสูงนะครับผมมี3ช่อนะครับความสูงประมาณ60เซนติเมตรนะครับผมหายากนะครับสำหรับตรีน้ำตกโบราณที่ไซส์ใหญ่แบบนี้นะผมนี่ครับปาล์มได้มาเพียง1กระถางเท่านั้นนะครับผมรีบ F รีบเก็บได้เลยนะครับ ตรีน้ำตกโบราณนะครับผม250 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 2515669 นะครับผม 0812515669 นะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตรีบอสตันนะครับผมตรีบอสตันปาล์มได้มา3กระถางนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับต้นนี้นะครับผมต้นที่1นะครับตรีบอสตันต้นที่1ต้นนี้มี3ช่อเลยนะครับผมสวยมากใหญ่มากนะครับผมสามารถเอาไปเปลี่ยนใส่กระถางไซส์11 นิ้วได้เลยนะครับผมต้นนี้คือใหญ่มากนะครับตรีบอสตันต้นที่1นะครับ250 บาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมตรีบอสตันต้นที่2นะครับผมต้นนี้มี2ช่อนะครับผมแต่จะกัดสีได้สวยกว่าต้นที่1นะครับผมมี2ช่อนะครับยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมตรีบอสตันต้นที่2นะครับ250 บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมสวยมากนะครับผมต้นนี้คือสวยมากนะครับ2ช่อสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมตรีบอสตันก็เป็นไม้หายากนะครับผมรีบ F รีบเก็บได้เลยนะครับ ตรีบอสตันต้นที่2นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ตรีบอสตันต้นที่3นะผมต้นนี้ลักษณะค่อนข้างสูงนะครับประมาณ40 เซนติเมตรนะครับผมต้นนี้ตรีบอสตันต้นที่3นะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมสวยมากนะครับหายากน่าสะสมนะครับผมตรีบอสตันต้นที่3นะครับผม250 บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับผมตรีบอสตันต้นที่3นะครับ250 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเรือสุพรรณหงส์นะครับผมไม้หายากมากๆนะครับผมต้นนี้ต้นใหญ่เลยความสูงนะครับผมไม่ต่ำกว่า50 เซนติเมตรนะครับผมสำหรับเรือสุพรรณหงส์นะครับผมมีต้นเดียวแล้วก็ต้นสุดท้ายนะครับรีบ F รีบเก็บได้เลยนะครับผมเรือสุพรรณหงส์นะครับ250 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสวยมากแล้วก็มีเพียง1กระถางเท่านั้นนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเขื่อนศรีนครินทร์นะครับผมต้นนี้ความสูงไม่ต่ำกว่า50 เซนติเมตรนะครับผมความยาวของใบนะครับผมไม่ต่ำกว่า30 เซนติเมตรนะครับสวยมากยอดเดินดีฟอร์มสวยๆใบยาวปกคลุมกระถางแบบนี้เลยนะผมต้นนี้คือไซส์ใหญ่เลยนะครับเขื่อนศรีนครินทร์นะครับผมต้นนี้ 250 บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผม เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ250 บาทจัดส่งฟรีต้นนี้ต้นใหญ่มากนะครับผมสวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้เป็นไม้หายากอีกหนึ่งต้นนะผมเป็นไม้ที่คุณลูกค้าหลายๆท่านกำลังตามหาอยู่นะผมต้นนี้มีชื่อว่าเขาแกะทองคำนะครับผมใบโค้งงอแบบนี้เลยเหมือนเขาแกะเลยนะครับเป็นไม้สายพันธุ์โบราณสายพันธุ์เก่าแก่ที่น่าเก็บสะสมนะครับผม เขาแกะทองคำนะครับผมต้นนี้มี2ช่อความสูงไม่ต่ำกว่า40เซนติเมตรนะครับผมต้นนี้ราคาก็อยู่ที่250 บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมเขาแกะทองคำนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรพระนารายณ์นะครับผมสวยมากนะครับต้นนี้มีทั้งหมด4ช่อเลยนะครับผม4ช่อกัดสีได้งดงามมากพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมเพชรพระนารายณ์นะครับผมมีเพียง1กระถางนะครับผมต้นนี้ราคาก็อยู่ที่250 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมเพชรพระนารายณ์นะครับ250 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าต่างหูชาววังนะผมต้นนี้มีไม่ต่ำกว่า10กิ่งมีไม่ต่ำกว่า10ช่อนะผมเป็นลักษณะพุ่มใหญ่นะผมมีความพิเศษก็คือสามารถอยู่แดด 100% ได้นะครับผมสำหรับต่างหูชาววังนะผมต้นนี้สวยมากนะครับความสูงนะผมไม่ต่ำกว่า40เซนติเมตรอย่างแน่นอนนะครับต่างหูชาววังนะครับ250 บาทจัดส่งฟรีนะผมรอบนี้ได้มาเพียง1กระถางนะครับต่างหูชาววังนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเต่ารัตนชัยนะผมเต่ารัตนชัยปามีมา2กระถางนะผมต้นนี้เต่ารัตนชัยกระถางที่1นะผมต้นนี้มีจุดเด่นมีความแปลกที่ไม่เหมือนใครนะครับผมนี่ครับดูลักษณะลายของเต่าต้นนี้นะผมลายแปลกมากนะครับนี่ครับผมลายสวยๆแบบนี้เลยคือลายแปลกมากนะครับผมน่าเก็บสะสมนะครับผมเต่ารัตนชัยต้นที่1นะครับผม250 บาทจัดส่งฟรีนะผมแล้วความเป็นระเบียบของช่อเขาของใบเขาสวยมากนะครับเป็นชั้นเป็นระเบียบแบบนี้เลยคล้ายๆกับดอกบัวเลยนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับเต่ารัตนชัยกระถางที่1นะครับ250 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมเต่ารัตนชัยต้นที่2ต้นนี้ก็มีจุดเด่นมีความพิเศษนะครับผมจุดเด่นของเขาก็คือมี2ช่อใหญ่นะครับใบขึ้นเป็นระเบียบนะครับผมแบบนี้เลยนะครับนี่ครับดูยอดดูช่อนะครับผมสวยมากนะครับเต่ารัตนชัยต้นที่2นะครับผมต้นนี้มี2ช่อเลยให้ในราคา250 บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมเต่ารัตนชัยต้นที่2นะครับ250 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะครับผมต้นนี้ชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะครับผม เศรษฐีพันล้านนะครับผมต้นนี้2ช่อใหญ่ๆเลยนะครับผมราคาก็อยู่ที่250 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมเศรษฐีพันล้านนะครับผม250 บาทจัดส่งฟรีนะครับสวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าเสด็จนะผมท่าเสด็จต้นนี้กัดสีได้สวยมากกัดสีได้เข้มมากฟอร์มสวยพร้อมตั้งโชว์นะครับผมท่าเสด็จต้นที่1